สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องคนรักเก่าของเพื่อนๆนะคะ เป็นคลิปช่วงประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนนี้นะคะ 16-31 ตุลาคม 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ มีน และก็พิจิกค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ เรามาส่องเขาเนาะนะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เราจะไปส่องเขาไปพร้อมๆกันเลยนะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่4ดาบค่ะ Lovers มีไพ่9ไม้ค่ะ Strength 10 ไม้ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่4ดาบเนาะนะคะ ช่วงนี้เองนะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ช่วงของการพักผ่อนพักจิตพักใจนะคะ จากอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยไปต่อสู้ ที่เราเคยไปพยายามเยอะ ไปแบกเยอะนะคะ แบกความคาดหวัง แบกความรู้สึกความหนักอกหนักใจ ความเหนื่อยล้านะคะ ณ ตอนนี้เองค่ะ เพื่อนๆอาจจะได้ กลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้วเนาะนะคะ เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อย แล้วก็เป็นช่วงที่เราขอพักเนาะนะคะ อดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆเองนะคะ เจอกับอะไรบ้างนะคะ Lovers อาจจะเคยดีลกับชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ ไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่รักกันมากแหละนะคะ มี Strength เข้ามาด้วย อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ บางคู่บางคน ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นการตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ ความรักที่มีบททดสอบเข้ามาเยอะนะคะ เข้ามาอยู่เสมอนะคะ รักที่มีคนเข้ามาแทรกได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนเองนะคะStrength ค่ะ แต่เราก็ยังคงไม่ถอดใจ แล้วก็พยายามนะคะ ที่จะเข้าใจ พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะ อดทนเนาะนะคะ อดทนแล้วก็เก็บความรู้สึกนะคะ มีไพ่10ไม้ค่ะ เป็นการแบกนะคะ แบกอะไรหลายอย่างไว้กับตัวเองคนเดียวนะคะ แบกความรู้สึกนะคะ เป็นการใช้เซนส์นำทาง 10ไม้ยังสื่อถึงภาระความคาดหวังด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยนะคะ บางคนเองนะคะ มีกำแพงเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ใครสักคนหนึ่งค่ะที่สร้างกำแพงขึ้นมากั้นนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีกำแพงที่ขึ้นมากั้นระหว่างเราทั้งคู่นะคะไพ่เก้าไม้ท้ายสื่อถึงความระแวง ความหึงหวง ความไม่มั่นใจกับคนรัก แม่หมอรู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะเจอกับคนรักที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเนาะนะคะ เป็นคนที่ friendly และเขาอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากและมีคนเข้าหาเยอะนะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่เสมอก็เป็นไปได้ ลักษณะของ Strength นะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจสูงนะคะ เป็นคนที่กล้าแสดงออก รวมถึง Strength เนี่ยสื่อถึงความรักที่ ต้องผ่านบททดสอบหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันเสมอ ไม่ง่ายนะคะที่จะดีลด้วย ไม่ง่ายที่จะรับมือนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นเนาะนะคะ เขาเป็นคนมีไฟเยอะ พลังเยอะนะคะ มี passion เยอะด้วยนะคะ พอรักก็รักมากนะคะ พอหายไปก็หายไปเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ เราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เก้าไม้เท้ายังสื่อถึงการบล็อกการปิดกั้นกันด้วยนะคะ บางคนอาจจะถูกบล็อกการติดต่อสื่อสาร บางคนอาจจะถูกบล็อกช่องทางนะคะ ทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นไปได้ Line Facebook Instagram Messenger บล็อกเบอร์โทรนะคะ หรือบล็อกใจกันนะคะ ทีเรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้ค่ะ แฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เขาไปเจออะไรมาบ้าง พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่5ดาบนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างเครียดเนาะนะคะ อาจจะกำลังต่อสู้นะคะกับคนรอบข้างอยู่ก็เป็นไปได้ คนที่มีความเข้มแข็งแน่วแน่เด็ดเดี่ยวนะคะ ยืนหยัดอยู่กับความถูกต้องความชัดเจนนะคะ หรือว่าจุดยืนของตนเองค่อนข้างชัดนะคะ มีเดอะชีค่ะ เขาเองนะคะ คนเก่าของเพื่อนๆอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ มี2ไม้ค่ะ มีไพ่เด็กถือไม้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะ มีเนเจอร์ค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า อดีตที่ผ่านมานะคะ แฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ อยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ตัดยากตัดเย็นนะคะ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะคะ การติดบ่วงติดห่วงกับความสัมพันธ์ การติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบมาก รักมาก หลงไหลมากนะคะ คนที่เป็นลักษณะของที่ คนที่เป็นคู่กรรมกันเนาะนะคะ มีทั้งรักและทุกข์ ความสัมพันธ์อาจจะต้องรอคอยบางคนนะคะ แฟนเก่าของเพื่อนนะคะ เป็นรักทางไกลนะคะ หรือรักที่มีระยะห่าง หรือรักที่มีความห่างเหินนะคะ รักที่เขามีความหวังนะคะ แล้วก็ทุ่มเทด้วยนะคะแม่หมอรู้สึกว่าแฟนเก่าของเพื่อนนะคะ มีความทุ่มเทนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ อดทนนะคะ อดทนอดกลั้นนะคะอดทนเก่งนะคะ แต่ใจก็ไม่ไหวแล้วด้วยนะคะเนาะส่องไม้เท้า รอคอยนะคะ ให้สักวันหนึ่งค่ะ มันดีขึ้น รอคอยให้สักวันหนึ่งค่ะ มันผ่อนคลายลง รอคอยให้สักวันหนึ่ง เขาสามารถปรับตัวและจูนไปด้วยกันได้นะคะ The Chi คือการปรับตัวคือการสร้างสมดุลนะคะ เขาพยายามปรับตัวเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ แต่ว่า The Chi ยังสื่อถึงความไม่มั่นใจความลังเลใจด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกสับสนด้วยนะคะเพราะว่า มันมีทั้งความทุกข์อะนะคะใจเขาก็แบบไม่ไหวอะนะคะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นเนาะนะคะ เด็กถือไม้คนที่พยายามเปิดใจนะคะเพื่อ ต้อนรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ไพ่ Nature นะคะคือไพ่ Devil เนาะเขาเองอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาแทรกด้วยนะคะเป็นรักที่มีทางเลือกเขาไปเป็นตัวเลือกของอีกฝั่งหรืออีกฝั่งนะคะเข้ามาเป็นตัวเลือกของเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีความลุ่มหลงด้วยนะคะในเรื่องของ18บวกเซ็กที่เข้ากันได้หรือรูปร่างหน้าตาสเปคที่ชื่นชอบมากๆเลยนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้ค่ะแฟนเก่าของเพื่อนๆเขาเป็นยังไงบ้าง มีไพ่3ถ้วยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาออกสังคมนะคะอาจจะได้ไปพบปะพบเจอผู้คนนะคะไปพบเจอเพื่อนๆนะคะไปกินเลี้ยงนะคะดื่มสังสรรค์นะคะเป็นช่วงของการแบบออกสังคมมากขึ้นนะคะ9ไม้นะคะอาจจะกำลังรู้สึก กังวลใจนะคะมีความหึงหวงหรือความระแวงนะคะมีความสัมพันธ์ที่ เขาเจอความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่แข็งแรงเนาะหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะหรือเป็นfriend with benefit กันเนาะนะคะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเพื่อนแนะนำให้นะคะแต่ Tower คือการที่ความสัมพันธ์มีรากฐานไม่แข็งแรงนะคะมามาหายหายหรือถล่มกันบ่อยหรือไม่คุยกันนะคะแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ก็เป็นไปได้ทีนี้ตัวของเขาก็ค่อนข้างรู้สึก ไม่สบายใจเนาะนะคะก้าวไม้ค่อนข้างระแวงเห็นไหมนะคะระแวงระแวดระวังตัวแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะเนาะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะมีพลังงานของคิงถือดาบและควีนถือดาบเข้ามาด้วยแม่หมอรู้สึกว่าณตอนนี้เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเขาเข้มแข็งมากขึ้นเขามีจุดยืนในตัวเองมากขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะดูดุๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเองอาจจะเลือกตัดสินใจแล้วนะคะว่าอยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะหรือว่า อยากที่จะให้อยู่ในสถานะแบบนี้ไปก่อนถ้าไม่ชัดเจนนะคะถ้ายังมามาหายหายเขาก็อาจจะตัดสินใจที่จะประคองความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้หรือตัดสินใจเดินออกไปเลยก็เป็นไปได้นะคะควีนดาบ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะเขาอยากฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมคะ มีไพ่คิงถือถ้วยค่ะ มีไพ่9เหรียญค่ะ มีไพ่คมาค่ะ แฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ มี1ดาบค่ะ มีไพ่6ถ้วยค่ะ โอเค แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบการถูกควบคุม control หรือบงการเนาะ อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่อีกคนนึงค่ะเข้ามา ในโลกของเขามากเกินไปนะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะนะคะ ทีนี้ข้อความที่เขาอยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ณ ตอนนี้เขาเองอาจจะกำลังเป็นโสดอยู่นะคะ 9เหรียญนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับ การใช้ชีวิตของตนเองเนาะนะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แต่งตัวนะคะ เป็นคนที่ทันสมัย หรือว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่เขาแบบได้ไปเปิดหูเปิดตานะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตแบบโสดๆของเขาเนาะ ถ้าเขาไม่ได้โสดก็จะเป็นลักษณะของคนที่ enjoy กับการใช้ชีวิต หรือว่าให้ความสนใจกับชีวิตส่วนตัวมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ เขาขาดแค่1เหรียญเนาะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ ขาดแค่1เหรียญที่จะเติมให้เป็น10ก็คือความรักนั่นเองนะคะ คิงถือถ้วยมีใครสักคนหนึ่งที่เขาอยู่เก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจเนาะนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเหมือนกับคนเก่าเขากำลังคิดถึงเราอยู่นะคะเนี่ย1ดาบนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากเริ่มต้นอยากขอโอกาสใหม่นะคะ เหมือนกับตอนนี้เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วค่ะว่าเขาคิดถึงเราอะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ คิงถือถ้วยคือการข่มความรู้สึกเก็บความรู้สึกและรู้ใจตัวเอง ความรู้สึกที่อยู่ในก้นลึกของหัวใจนะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วค่ะว่าเราคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ6ถ้วยค่ะ อยากขอโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะให้โอกาสไหมนะคะ คามานะคะคือ โชคชะตาเนาะเขาได้ลิขิตนะคะ เขา ได้ลิขิตให้เราทั้งคู่อะค่ะ รู้สึกหรือว่าให้เขาอะค่ะ ให้แฟนเก่าของเพื่อนอะเขารู้สึกคิดถึงเราเนาะนะคะ มันเป็นผลพวงจากการกระทำในอดีตที่ผ่านมานะคะ อะไรก็ตามที่เคยทำมาณตอนนี้สิ่งที่เขาเจออยู่นะคะ มันเป็นผลจากการกระทำในอดีตเนาะนะคะ ถ้าทำดีก็เจอเรื่องดีๆนะคะ ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีกับเรา เขาอาจจะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบกลับณตอนนี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่คามายังสื่อถึงว่าอะไรก็ตามค่ะ ณตอนนี้ค่ะที่มันถูกปิดบังเอาไว้ มันได้รับการเปิดเผยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นใจของเขาก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกนะ พอมากับคิงถือถ้วยแม่หมอรู้สึกนะคะว่า มี6ถ้วยด้วยนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบ เขารู้สึก คิดถึงเราเนาะ แล้วก็อยากกลับมาขอโอกาสกับเราอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ 6ถ้วยสื่อถึงความสัมพันธ์นะคะที่มันมีเรื่องของโมเมนต์ดีๆร่วมกันในอดีตนะคะความทรงจำดีๆการดูแลกันโดยไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนนะคะหรือว่าการดูแลกันที่ดีมากๆนะคะเหมือนเด็กๆเขาคุยกันเขารักกันเขาคบกันนะคะเขาก็จะ มีความบริสุทธิ์ใจเนาะนะคะมีความบริสุทธิ์ใจหรือความจริงใจนะคะให้แก่กันด้วยนะคะ มีโมเมนต์ที่โรแมนติกด้วยนะคะในบางคู่บางคนเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในปักนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไป return กับคนเก่าๆไหมคะ2ไม้ คิงถือไม้10ดาบ9ดาบ และ9ถ้วยค่ะ ในฝั่งของเขานะคะเขาได้เป็นไพ่2ไม้เท้าแล้วก็ไพ่คิงถือไม้ เหมือนกับเขากำลังรอคอยอะไรอยู่เนาะนะคะอาจจะรอคอยจังหวะรอคอยเวลาหรือรอคอยคนไกลๆนะคะรอคอยด้วยความหวังนะคะแม้ว่าตัวเองอะค่ะใจหนึ่งก็เปิดใจนะเปิดใจนะคะให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็รอคอยนะคะคนที่อยู่ไกลๆคนที่มีความห่างเหินนะคะณตอนนี้เหมือนกับเขาโอเคเขาพยายามมองออกไปข้างหน้าเพื่อพยายามพาตัวเองอะค่ะให้หลุดออกจากอดีตเนาะรู้สึกอย่างนั้นนะคะแต่ทีเนี้ย ในใจมันก็ยังคงคิดถึงอะนะคะคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ที่เขาแบบอยากกลับไปขอโอกาสเนี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยในฝั่งของคุณล่ะคะคุณได้ไพ่อะไรเอ่ยคุณได้เป็นไพ่9ดาบแล้วก็9ถ้วยเราเองอาจจะมีเรื่องค่อนข้างเครียดนะคะหรือคิดเยอะคิดมากด้วยในช่วงนี้นะคะ9ถ้วยมันเหมือนกับเราเองอะค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะนะคะณตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะ enjoy กับการใช้ชีวิตของเราแล้วก็เป็นไปได้เรามีคนเข้ามาคุยค่ะเรามีคนเข้ามาขายขนมจีบเรามีคนเข้ามาพูดมาเป็นตัวเลือกให้กับเรานะคะเรามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นจากอดีตที่ผ่านมานะคะที่เราเหนื่อยมาเยอะนะคะเราแบกมาเยอะเราอดทนมาเยอะนะคะเราต้องไปต่อสู้หลายๆอย่างเราปรับตัวเยอะนะคะแต่ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นเราเริ่มสบายขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาของการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะทีนี้ไพ่ keyword อะค่ะคือไพ่10ดาบ ความเสียใจความเจ็บปวดนะคะมันยังคงอยู่ตรงนี้นะคะถามว่า บางครั้งอะค่ะเราอาจจะเป็นคนที่อดทนมากอดทนมากเก็บความรู้สึกมากแต่ณจุดหนึ่งนะคะที่เราได้เลือกตัดสินใจอะไรไปแล้วนะคะเพื่อนๆเองอาจจะไม่หันหลังกลับไป ที่เดิมแล้วหรือเปล่าเนาะแม่หมอรู้สึกว่า10ดาบอะค่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเคยถูกแทงข้างหลังหรือว่าเราเจ็บมากเจ็บมากจนถึงขั้นลงไปนอนจมกองเลือดขนาดนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไป return กันหรอกนะคะเนาะในปักนี้นะคะความรู้สึกเครียดเสียใจผิดหวังเจ็บปวดในอดีตมันยังคงมีอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle เขาอยากแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างคะ It's time for healing, connecting, mending, and releasing. Expand your horizons. Support is all around you. Oracle อยากจะบอกนะคะว่า ถึงเวลาที่เราจะรักษาเยียวยาเชื่อมโยงแล้วก็ปลดปล่อยนะคะ สะพานนี้นะคะคือการก้าวข้ามอดีตเนาะนะคะ เดินก้าวข้ามอดีตค่ะ และไปเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ปลดปล่อยอะไรที่มันผ่านไปแล้วค่ะ ก็ให้มันผ่านไปเนาะนะคะ เปิดโอกาสค่ะ ให้ตัวเองได้ต้อนรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะคะ เปิดใจให้กับคนใหม่ๆ เปิดโอกาสนะคะให้กับคนใหม่ๆ ที่เขากำลังจะเข้ามาเนาะนะคะ Support is all around you นะคะ ก็คือคุณมีคนที่คอยให้กำลังใจนะคะ อยู่รอบข้างเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะคะ มีคนคอยให้กำลังใจอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ และหากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพราะเราอยากอัปเดตว่าเขาเป็นยังไงเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออาลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปากหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ